เสื้อยืดขวด พี อี ที และเทรนด์การพาองค์กรเข้าสู่ความยั่งยืน คือสิ่งที่สอดคล้องกันเพราะขวดพลาสติกแบบนี้นะครับ หรือขวดพลาสติกใสที่สามารถมองทะลุได้ อาทิเช่นขวดน้ำเปล่า ขวดน้ำอัดลม ตลอดจนขวดน้ำมันพืช เป็นหนึ่งในขยะพลาสติกที่สร้างปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ทั้งนี้นะครับขวดพลาสติกประเภทนี้จะใช้ระยะเวลาย่อยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ปี ดังนั้นการรีไซเคิลจากขวดพลาสติกนะครับ จึงเป็นทางเลือกที่สามารถการเกิดขยะพลาสติกในอนาคตได้นะครับ จึงเป็นอีกหนึ่งที่น่าสนใจในการนำพาบริษัทเข้าสู่เทรนด์นะครับ หรือความยั่งยืนในยุคโลกร้อนที่ผู้คนหันมาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามการผลิตเสื้อจากขวดพลาสติก นอกจากจะเป็นการสร้าง Net Zero อย่างการลดขยะแล้ว ยังสามารถเป็นแนวทางเพื่อความยั่งยืนได้ ในแง่ของการเสื้อยืดของขวด พี ที เป็นสินค้ารักโลกนะครับ ซึ่งปัจจุบันผู้คนจำนวนมากทั่วโลก เลือกที่จะสนับสนุนสินค้าประเภทนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจงานผลิตเสื้อยืดกับทางเรานะครับ บริษัทที่รับผลิตเสื้อยืด ดี ที จี และเสื้อยืดขวดพลาสติกอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบ ทางเรานะครับการันตีด้วยประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี อยากได้เสื้อองค์กร เสื้อบริษัท เสื้อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเรามีความเชี่ยวชาญนะครับ โดยเฉพาะการสกรีนผ่านเครื่อง Direct to Garment และงานซิลสกรีนต่างๆ ซึ่งมีทีมงานมืออาชีพ พร้อมให้คำปรึกษา ส่งสินค้าท่านอย่างรวดเร็ว และบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ